ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานคลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถรดและมาระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขาบวนรถและเปิดตรวสอบสิดของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชานคลาที่1หน่ขนาดนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขาบวนที่262 ต้นทางสถานีสวนส่วนปริพัฒน์สุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ ว่ามีการเดินทางรังต่อไปาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ